วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปส่งรถที่อำเภอน้ำโสมนะคะ รถคันนี้จะเป็นสี่ประตูตัวเตี้ยแคปโฟสีขาวไซบีเรียนนะคะ เกียร์ธรรมดา พร้อมแต่งแม็กจัดทรงรถเตี้ยนะคะ ฝากระโปรงคาร์บอน ดิฟฟี่วัดวูดค้ำท้าย แล้วก็แคปด้านหลัง คันนี้จัดหนักจัดเต็มนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในรถนะคะ นี่เลยค่ะ นี่จะเป็น วัดบูธนะคะ แล้วก็ดิฟฟี่นะคะ ใส่จอ ดี วี ดี พร้อมกล้องมองหลังค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว S นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นของเราค่ะ แต่ว่าพอจัด แต่งให้แล้วก็สวยงามอย่างที่เห็นเลยค่ะ นี่ค่ะ เกียร์ถอยนะคะ เวลาเข้าเกียร์ถอยก็จะมีภาพขณะถอยจอดเหมือนกันกับตัวท็อปเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปส่งที่อำเภอน้ำโสมกันเลยนะคะ นี่นะคะก็ออกเดินทางตั้งแต่โชว์รูมนะคะอีซูซุเฮียบหงวนอุดรธานี แล้วก็เดินทางไปที่บ้านลูกค้านะคะอำเภอน้ำโสม เมื่อไปถึงบ้านลูกค้าลูกค้าเห็นรถก็ชอบและก็ประทับใจมากเลยนะคะ สวยเท่โดนใจตามที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ สวยๆแบบนี้ สั่งซื้อ